ทุกความเป็นไปในการเริ่มของชีวิตของเราค่ะ รู้เหลือแล้วค่ะ มันมีทั้งยากลำบากทั้งข้นแค้น และก็ทั้งว่าเราจะต้องทำอย่างไรค่ะ มันจะต้องมีสะดุดนู่นสะดุดนี่บ้างค่ะ เป็นบางคราวบางคราว แต่ก็ไม่ใช่ว่าความสะดุดนั้นของเรานะคะ จะแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ คุณต้องแก้ไขที่ปลายเหตุค่ะ หรือจุดเริ่มต้นของเราที่เราทำอะค่ะ มันเป็นแบบไหนที่เราทำมันเป็นเช่นไร แล้วเอาตรงนั้นอะค่ะมาแก้ไขเพื่อปรับปรุงในการไปต่อในทุกๆวันค่ะ เพราะยาดาเองค่ะ เมื่อก่อนเนาะก็เป็นคนติดลบเหมือนที่บอกกับทุกคนนะคะ ในคลิปก่อนๆหน้านั้นว่าตัวเองก็เป็นคนที่มีหนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่มีหนี้ค่ะ ถามว่าตอนนี้ใช้หนี้หมดหรือยัง ยังไม่หมดแต่ก็ต้องทำค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราเป็นคนสร้างขึ้นมา เราก็ต้องเป็นคนแก้ไขที่จะปรับปรุงเพื่อการไปต่อของเรา เพื่อทำให้หนี้ของเรานะคะ ค่อยๆหมดไปค่ะ ใช่เราอาจจะยังไม่มีเงินก้อนค่ะ แต่เราสามารถเนี่ยค่ะ ในการปรับปรุงค่าใช้จ่ายของเราอันไหนที่ เราไม่ได้ใช้หรืออันไหนที่มันตัดได้ให้เราตัดไปก่อนค่ะ เพื่ออะไรคะเพื่อให้เราค่ะไปใช้หนี้เนาะแล้วก็แบ่งจ่ายแบ่งเก็บเอาไว้แบ่งจ่ายแบ่งเก็บเอาไว้ค่ะ เราก็จะมีเงินค่ะส่วนหนึ่งเนาะเอาไปไว้ใช้หนี้และอีกส่วนหนึ่งเอาไว้กินเอาไว้ใช้และเอาไว้เก็บนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ